เอาตามมาให้สักทีนะครับ กับคัน Penn Fierce Jig All New ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ น้ำหนักคันเบา เนื้อกาไฟแต่งจบครบในคันเดียวนะคะ แล้วข้อสำคัญคือเป็นคัน spin ต่อโคนนะคะ พกง่ายเดินทางสะดวก รีซีทและไกด์ FUJI ของแท้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สร้างความฮือฮามามากมายนะคะ ไม่ว่าจะทำมากี่ section ก็ขายดีตลอดนะคะ อันนี้จะเป็นล็อตล่าสุดเลยนะคะ มาดูกันที่ด้ามนะคะ ด้ามแต่งทรงสปอร์ตนะคะนี่ อย่างเท่นะคะของค่ายเพนนะคะ แต่งมาให้ครบจบจบรีซีทเป็นของฟูจินะคะ ไกด์เป็นของฟูจินะคะ เล่นงานทะเลหายห่วงนะคะ ชื่อคันเขาคือชื่อรุ่น Penn Fierce Jig นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นคันตกปลาทะเลนะคะ ลูกค้า แต่หลายคนก็เอามาเล่นปลาสวายกันเยอะนะคะ กับ สอง weight ขายดีนะคะ พี อี สาม จะเป็นคันนี้นะคะ ความยาวหกฟุตสามนะคะ ต่อโคนนะคะ เหยื่อ jig ที่เล่นได้ก็คือ หกสิบถึงสองร้อย กรัมนะคะ ชอบตรงเรื่องด้ามแต่งของเขามาเนี่ย แต่งเต็มละแบบดูดีนะคะดูดีมากๆนะคะ พอประกบคู่กับพวกรอกสีดำๆอย่างเช่น Penn Pursuit ก็จะหล่อมากๆนะคะ ก็จะหล่อมากๆนะคะ เล่นเหยื่อ jig หนึ่งร้อยถึง เล่นเหยื่อ jig หกสิบถึงสองร้อย กรัมนะคะ ราคาโปรจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ อี เอ็ม เอส ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท โอนเงินก่อนส่ง อ้าว ส่วนเจ้าพี่ใหญ่ของเรานะคะ ความยาว หก ฟุตนะคะ จะสั้นกว่าตัวแรกนิดนึงนะคะ หก ฟุต ต่อโคนเหมือนกัน เพราะว่าจะแข็งขึ้นนิดนึงนะคะ พี อี ที่เหมาะสมก็คือ สองขีดห้า นะคะ คันไม่กระด้างเลยนะคะ มีอีกคลิป แยกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องความแข็งเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเล่นได้หายห่วงนะคะ ไปออกหมายนอกเนี่ยเล่น พี อี ห้า ได้เลยนะคะ เหยื่อ jig หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะ ไกด์ FUJI รีซีท FUJI แต่งเต็ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหนียวประมาณนี้อยู่ไหมนะคะ จะออกหมายไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ เอากับเจ้าคัน พี อี ห้า ต่อโคนนะคะ Penn Fierce Jig นะคะ ราคาโปรจาก สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตกปลาบึกได้ปลาสวายได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้ออกหมายนอกได้แน่นอนนะคะ ไปทะเลพม่าอันดามันได้หายห่วง ส่วนใครที่อยากได้อ่อนกว่านี้ เรารอดูติดตามคัน weight พี อี สาม ได้เลยจ้า พี อี สาม ก็ใช่ย่อย ให้ตัวสะใจใครที่ชื่นชอบคันที่แบบงัดได้เต็มเต็มสะใจสบายใจนะคะ จัด พี อี สาม ได้เลยจ้า ลดโปรจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เอื้อ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาท โอนเงินก่อนส่งนะจ้า หล่อแล้ว